มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบว่าแล้วหน้าแล้วทุกคน แล้วหน้าแล้วจ้า กะสิมาหามถ่ายหันตีรถทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยเด้อ ตอนนี้เราก็หามไถกับพ่อเนาะทุกคน
สู้สู้คนเก่ง คนเก่งหามไทยก็ได้ในสาวอีลานี่ <laughs> สาวอีนัทสาวอีนัท หามไทยก็ได้
ตอนนี้ก็มาหันตีนรถต่อทุกคน หันตีนรถกับพ่อ
<laughs> ไปขายยัง
ขายเครื่อง ซื้อบ่
<laughs> แล้วหน้าทุกนี้เก็บเครื่องปรุงปรุงไปมันใช้รถไถ <laughs> คือเวียดขายเครื่อง ลูกชาวลากค่ะหานตีน รถน้ำพอ เกือบแม่ว่าอยู่เกือบค่ะ
เอามาเบิ่งเลย